อยู่รวม
ใช่ใช่
เออนี่คือคือจุดของผมในจุดยืนเลย
ครับ
ผมถึงไม่เลือกอยู่องค์กรอะไรเลยสักอย่างหนึ่งไม่ว่าบริษัทไม่ว่าอะไร แต่ก็ถือว่าเป็นบริษัทรีอาเป็นบริษัทแรกที่เราอยู่กับตรงนี้นะครับเออนอกนั้นผมไม่เอาเลย
ครับ
นะครับผมผมรู้สึกว่าก้าวแรกของผมเนี่ย ดีใจมาก
นี่
นะครับ แล้วก็
ก็น่าจะเป็นความภาคภูมิใจ
ครับ
อืม
ครับ
ครั้งหนึ่งในชีวิตนะที่
ครับ
ที่ได้มีโอกาสตอบแทนทั้งมารดา
ครับ
ใช่
นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสดูแลครอบครัวให้มันมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ
ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อน
ใช่ครับ
เนาะก็ถือว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยนะครับเราได้ตั้งใจทำแล้วมันสำเร็จนะปู่เนาะ
ครับ ครับ
จริงๆจริงๆขอเล่านิดนึงว่าในวันแรกที่ในแว็บแรกที่เห็นปู่นะที่เข้ามาในรีอามีหลายคนที่ถามเราเยอะมากว่าแบรนด์รีอาเนี่ยต้องการคนที่แบบแบบนี้หรอที่จะมาเป็นเหมือนแบบ
กุ้ยกุ้ย
เป็นพรีเซนเตอร์เป็นเออใช่ไหมเป็น
กุ้ยกุ้ย
กุย
เป็นเออแบบเป็น
เออเขามองว่ากุ้ย
คือมองแล้วมันกุยอะมองแล้วกุยมันตอนนั้นเราทำสกินแคร์ด้วยซ้ำนะปู่
เออ
ใช่ครับตอนนั้นสกินแคร์
ใช่ไหม คือมันเป็นเรื่องของความสวยความงามในในจุดเริ่มต้นที่เราพากันเริ่มก้าวเราไม่ได้เก่งหรืออะไรอะไรเลยแต่คือเราก็พยายามพากันแบบทำไปแล้ววันนั้นปู่เดินปู่ได้มีโอกาสที่เข้ามาในรีอาซึ่งแวบแรกที่ที่เห็นเนี่ยยอมรับว่าตกใจ <laughs> บอกว่า <laughs> เป็นเน็ตไอดอลเป็นเน็ตไอดอลนะปู่อ่ะเป็นมีคนรู้จักเยอะมากซึ่งก็มีคนรู้จักเยอะจริงๆเวลาที่เราไปออกบูธหรือไปอะไรเนี่ยคนจะมาถ่ายรูปกับปู่มหามุนีเยอะมากแต่ส่วนใหญ่จะมีแต่เด็กวัยรุ่นเนาะปู่เนาะ
ครับเด็กวัยรุ่นส่วนมากจะเป็นเด็กน้องๆนะครับ
แบบ อืมแต่ว่าปู่ก็แบบไปสร้างสีสันณวินาทีนั้นน่ะในมุมมองของเราอ่ะถ้าเราตัดสินคนที่ภายนอกนะคะเราจะไม่มีโอกาสได้มาร่วมงานกับปู่เลยแล้วเราก็จะไม่ได้มีโอกาสรู้เลยว่าตัวตนที่แท้จริงของเขาเป็นยังไงทำไมนุชจะบอกเลยว่าในฐานะที่นุชเป็นแบรนด์นะหลายคนพูดน่ะทำไมต้องมีคนเหมือนปู่มุนีในองค์กรทำไมต้องอย่างนี้ปู่มุนีด่าคนนั้นปู่มุนีด่าคนนี้ถูกไหมคะ
ใช่
เอออันนั้นก็คือในมุมมองของของคนที่มองอีกแบบนึง
ใช่ครับ
คนเราเนี่ยมันจะมีแค่ชอบกับไม่ชอบพอใจกับไม่พอใจแล้วก็ตัดสินกันอย่างที่เขาบอกว่าโลกโซเชียลมันน่ากลัวนะคะแต่ว่าตัวตนของคนจริงๆอ่ะถ้าเราไม่ตัดสินเขาอ่ะโดยที่เรายังไม่ได้รู้จักเขาเลยนะคะมันก็เราก็เลยรู้สึกว่าเราโชคดีที่เราไม่ได้ตัดสินปู่ในวันนั้นเอาตรงๆเนาะแล้วก็เห็นในการทำงานของปู่มาโดยตลอดปู่เป็นคนที่สม่ำเสมอไม่ว่าจะบอกอะไรปู่มีงานตรงนี้นะปู่มีงานตรงนั้นนะไม่เคยปฏิเสธนะคะไม่เคยปฏิเสธก็จะหอบลูกหอบอะไรไปด้วยกันเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะคะจนถึงวันนี้นุชเองรู้สึกว่ารู้สึกดีใจกับปู่ที่วันนี้ปู่ประสบความสำเร็จนุชใช้คำว่าประสบความสำเร็จมาคือถ้าทุกคนรู้ตั้งแต่วันนั้นที่อยู่กับเราอะ คือมันแบบมันคนละมันคนละเรื่องเลย
ครับ
ณวันนั้นที่แบบบอสไม่มีตังค์เออบอสอย่างนู้นอย่างนี้ทีละห้าร้อยก็มีเนาะปู่เนาะ
ครับ
ขอทีละห้าร้อยเนาะพี่กวางบอสนกโอนให้ทีละเท่าไหร่พันสองพันอย่างเงี้ยคือแบบคือมันมันมันต่างมากกับวันเนี้ยแล้วแบบพอเราเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมีความสุขมันมันไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ยอดขายการที่เราขายของได้เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่การที่เราได้คนที่ได้ก่อนคือใครก็คือปู่ถูกไหมหนูพูดเสมอว่าวันนี้การที่เราทำเงี้ยเราไม่ปล่อยให้คุณทำคนเดียวเราทำไปคู่กับคุณ
ถูกครับ
วี อาร์ ทุ่มสุดตัวกับโปรเจกต์ปู่ไม่ว่าจะใครก็ตามที่เราทำโปรให้เราจะไม่ให้คุณเดินโดยลำพังเด็ดขาดนะคะคู่หูสองคนประกบแอดมินทุกคนคิดคอนเทนต์ช่วยกันทุกอย่างเพื่อที่จะให้โปรเจกต์มันสำเร็จเป้าเรามีแค่นี้คือพอเราคิดเราต้องทำให้มันได้ซึ่งเราจะไม่เขาเรียกอะไรไม่ตัดสินใครทั้งสิ้นณวันนี้ไม่ว่าใครที่เดินเข้ามาหาหนูนะแล้วมาบอกว่าอยากให้หนูช่วยในเรื่องของการทำโปรหรืออะไรหรืออยากเป็นนักขายหรืออะไรก็ตามแต่หนูจะไม่ได้ปฏิเสธเลยนะคะแล้วหนูก็จะไม่ได้ดูเลยว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเขาเป็นยังไงหนูจะมีความรู้สึกว่าเขาหนีร้อนมาพึ่งเย็นในความรู้สึกหนูมีแค่นี้
ครับ
อ่าแล้ววันนี้อ่าอย่างโปรปู่สำเร็จไปเนี่ยมันมันเป็นเหมือนแบบเราเชียร์บอลแล้วมันเตะเข้าโกเนาะ
ครับ
เออมันแบบนั้นอ่ะ
ใช่ใช่
เราก็เฮ
เออมันมันอารมณ์นั้นอ่ะนะคะมันอารมณ์นั้น
ครับ
มันมันมันภูมิใจแล้วก็ดีใจทั้งทีม
อืม มันหายเหนื่อย
นะ